อัปเดตอากาศ สอง ตุลานี้ ฝนเริ่มซา แต่ระวังปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน ทะเลอันดามันคลื่นสูงปรี๊ด ชาวเรือต้องระวัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ มาเช็คสภาพอากาศประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วนสั้นๆ กระชับเข้าใจง่าย คิดถึงช่อง สายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ มาดูภาพรวมอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ สำหรับประเทศไทยของเราเนี่ย ฝนเริ่มจะลดลงแล้วนะทุกคน แต่แต่แต่อย่าเพิ่งวางใจนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่ โดยเฉพาะแถบตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลาง อย่างเช่นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตากเนี่ย ยังมีฝนตกหนักอยู่เลยค่ะ ใครอยู่แถวนั้นต้องระวังกันให้ดีเลยนะคะ ทั้งน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก หรือน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขา หรือพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ย เสี่ยงเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะตอนนี้ลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมภาคอีสาน ภาคตะวันออก และอ่าวไทยอยู่ค่ะ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เคยแรงๆ ก็เริ่มจะอ่อนกำลังลงแล้วค่ะ มาที่ทะเลอันดามันกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะตอนบนเนี่ยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยค่ะ แต่ถ้าตรงไหนมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงเกิน สอง เมตรเลยนะคุณผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือมากๆเลยนะคะ เลี่ยงพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ และที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้มีพายุดีเปรสชันลูกหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ค่ะ ดูท่าแล้วเขาจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน และจะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคมนี้นะคะ และคาดว่าช่วงวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมเนี่ยจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนค่ะ ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะคะ